ได้ใจคนลาวไปทั้งประเทศตำรวจไทยได้ใจคนลาวไปทั้งประเทศนะคะทุกคนคนลาวกลับลำแทบจะบ่ทันเลยในเมื่อเห็น เต็มตานะคะทุกคนแต่บ่สามารถที่จะเฮ็ดหยังได้ล่าสุดคือเจ้าหน้าที่ไทยจับโจรที่ปล้นฮ้านทองในลาวได้แล้วนั่นเองนะคะทุกคนโอ้โห ก่อนอื่นนะคะแพรวาก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยเด้อจ้าเนาะที่เพิ่นจับโจรได้นั่นเองนะคะทุกคนล่าสุดก็คือได้ส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ทางฝั่งลาวเอียงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะคะ คนลาวกับลำแทบบ่ทันนะคะทุกคนล่าสุดก็คือเจ้าหน้าที่ไทย จับโจรได้นั่นเองทั้งที่โจรเนี่ยบ่แม่นโจรที่อยู่ในคนอ่าในไทยนะแต่โจรที่อยู่ในประเทศลาวหรือว่าอยู่ทางฝั่งลาวแต่ว่า เป็นโจรที่ปล้นทองเนาะทุกคนปล้นทองยังบ่แม่นปล้นธรรมดาปล้นตั้งสี่ บ่อนหรือว่าสี่ล้านสี่แห่งภายในห้าเดือนหกเดือนมันเลยเป็นคำถามมากๆเลยว่าเป็นหยังโจรคนนี้ถึงได้ขยันปล้นฮ้านทองดูแท้ๆหรือว่าหลายเทื่อแท้ภายในบ่กี่เดือนและเฮ็ดให้คนลาวสงสัยแล้วก็กลับลำกับคำพูดแทบบ่ทันเลยนะคะทุกคนกลับลำกับคำพูดยังไงเดี๋ยววันนี้แพรวาจะมาอ่าเล่าสู่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ฟังนะคะ ก่อนอื่นก็สวัสดีสบายดีทักทาย เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งไทยลาวเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะที่เสียงยังไม่ค่อยดีมากสักเท่าไหร่แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะที่ทุกคนให้กำลังแรงใจแพรวานะคะในการที่แพรวาไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนะคะเนื่องจากว่าไม่ค่อยได้สบาย เนื่องจากว่าไม่ค่อยสบายนั่นเองนะคะทุกคนเนาะแต่มื้อนี้ก็อดบ่ล้นทนบ่ได้นะคะทุกคนก็สิคิดฮอด เอฟ ซี นะคะคิดฮอด เอฟ ซี มากๆเลย <laughs> จริงๆนะทุกคนนี่คือเรื่องจริงนะไม่ได้เรื่องล้อเล่นคือคิดถึงอะเนาะคนเราเคยลงคลิป ทุกวันแล้วไม่ได้ลง อย่าว่าแต่ เอฟ ซี เลยนะคะแพรวาก็คิดถึง เอฟ ซี เหมือนกัน <laughs> อันนี้คือคิดถึงจริงๆนะพ่อแม่พี่น้องเนาะคิดฮอดหลายนะคะทุกคนแต่ก็เลยสิมีเรื่องอัปเดตมีเรื่องเล่าใหม่ๆเนาะ หลังจากที่ช่วงนั้นเนาะแพรว่าเดี๋ยวลงคลิปล่าสุดนะคะมื้อวานนี้นั่นเองก็คือเกี่ยวกับพระเนาะ พระในที่นี้ต้องขอแจ้งก่อนนะคะทุกคนว่าเป็นเพิ่นเป็นพระแต่ว่าที่แพรว่าเข้าใจผิดว่าเพิ่นเป็นพระผู้หญิงอ่ะที่จริงหันบ่แม่นเด้อค่ะทุกคนอ่ะเพราะว่าเพิ่นน่ะ เป็นพระผู้ชายแต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นอ่ะต้องขอโทษขออภัยนะคะกายด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ต้องขอโทษขออภัยที่จริงอ่ะ อ่าเพื่อนอะเป็นพระกระเทยนะคะทุกคนเพราะว่าแพรวาคิดว่าเป็นผู้หญิงดูนั่งสง่าราศีมากนั่งเนียบมากเลยนะทุกคนเราก็เห็นแต่ในรูปภาพเนาะแต่ทีนี้ได้คุยกับเพื่อนว่าเออเป็นพระกระเทยนะเธออย่างนั้นอย่างนี้นะโอ้ก็เลยรู้ละนะคะทุกคนก็เลย มาพูดต่างๆให้หายให้เราเสียหายเนาะแต่ล่าสุด คือจากที่คลิปเรื่องพระไปแล้วนะคะทุกคนมาเหยียด อ่าผู้ใช้แรงงานในลาว ผู้ใช้แรงงานลาวที่มาทำงานในไทยเนาะว่าไปเป็นลูกจ้างบ่ได้ไปทำมาค้าขายอีหยังบ่ได้ไปเป็นอ่านายจ้างของตัวเองบ่ได้ไปเปิดธุรกิจอีหยังต่างๆนานาบ่สามารถที่จะรวยนะคะก็ได้ทำคลิปออกไปแล้วว่า มีคนที่รวยก็เยอะคนที่สร้างบ้านราคาตั้งสองสามร้อยล้าน กีบก็มีคนที่สร้างบ้านในราคาเป็นหนึ่งล้านบาทก็มีสองล้านบาทอะไรก็มีคนที่มีธุรกิจจากที่เขามาใช้แรงงานหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่ามาทำงานในประเทศไทยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง อ่าเปลี่ยนอ่าตัวเองให้จากที่เป็นลูกจ้างแล้วก็เป็นนายจ้างจากที่อะไรต่างๆนานานะคะทุกคนคือมีเยอะมากอันนั้นก็คือได้พูดไปแล้วแต่ประเด็นหลักคือวันนี้นะคะที่คนลาวกลับลำแทบไม่ทันคือ หนึ่งเนาะทุกคนมีกระช่วงอ่ามีช่วงหนึ่งที่อ่า รัฐกรของลาวเฮาแม่นบ่ ออกมาเว้าให้คนไทยต่างๆนานานะทุกคนเนาะอ่าถึงขั้นก็สิมีบินอ่าหรือว่า อ่าบินสถาบันเบื้องสูงของเพิ่นก็ยังมีเนาะและล่าที่ล่าที่สองมาก็คือ มี อ่าผู้หญิงสาวลาวคนงามอีกคือเก่าเนาะที่เพิ่นมาเว้าเกี่ยวกับว่าเออประเทศไทยมีแต่สลัมอิหยังต่างๆนานาบ่พัฒนาบ่เจริญอิหยังประมาณนี้แม้แต่ความคิดอ่านแม้แต่เรื่องการกระทำอิหยังต่างๆนานานะคะทุกคนแต่ตอนนี้ คนลาวแทบจะกลับลำบ่ทันทุกคนเพราะว่า ล่าสุดก็คือมีโจรเนาะ โจร โจรปล้นห้านทองอยู่ในทางฝั่งลาวนะทุกคนเพิ่นปล้นมาแล้วสี่เทื่อภายในห้าเดือนนะทุกคนสี่เทื่อภายในห้าเดือนและแพรวาไปอ่านเจอข้อความบทนี้คือมันทำให้เราได้ข้อคิดมากๆเลยนะคะทุกคนว่า งงและเราก็สงสัยมากเลยคือ โจรอะ อ่า ข้ามมาไทยเนาะและเจ้าหน้าที่ไทยเพิ่นจับได้และเพิ่นถามว่า เจ้ามีแรงจูงใจอีหยังเจ้าสมาขยันปล้นห้านเพชรห้านทองภายใน อ่าสี่ครั้ง ในระในอ่าสี่ครั้งใน ระยะเวลาแค่ห้าเดือนนะคะทุกคน คำตอบนี้คือ สุดอึ้งเลยอันนี้คือเป็นคำตอบนะนี่นะคะนี่นะคะอันนี้จะอ่านให้ฟังนะไม่ได้พูดเองนะ คือเขาบอกว่าอะไรคือแรงจูงใจทำให้ปล้นร้านเพชรและ ร้านทองภายในห้าเดือน คุณปล้นถึงห้าสี่ครั้งอ่าเขาถามอย่างนี้นะคะ ย้อนว่าอ่านี่คือคำถามของจากเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทย คือเขาถามนะคะ แต่อันนี้คือคำตอบเนาะแพรวาจะมาอ่านคำตอบให้อ่าที่โจรเพิ่นไปปล้นมาเนาะว่าเพิ่นสิตอบแบบใดน่ะนะเพิ่นตอบบอกว่า อ่าย้อนข่อยปล้นเทื่อที่หนึ่งตำรวจลาวกะบ่จับปล้นเทื่อที่สองกะบ่จับปล้นเทื่อที่สามกะบ่จับปล้นเทื่อที่สี่ถ้าตำรวจไทยอ่าบ่จับกะสิปล้นอีกเทื่อที่ห้าฮ่าที่โถทุกคน อันนี้มันคือหมายความมาจังใดนะ อันนี้คือเห็นเลยได้ชัดเลยว่า คนนี้นะ บุคคลท่านนี้นะ คือเขาอะเคยติดคุกมาแล้วเทื่อหนึ่งเนาะทุกคน ถาว่าจำบ่ผิดนะ ถาว่าฟังเขาอ่านได้ยินมานะคะ ทุกคน ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดนะ ไม่ใช่ว่าจำไม่ผิด ถ้าข้อมูลบ่ผิดพลาดนะทุกคน เพิ่นเคยถืกคุกมาแล้วเทื่อหนึ่ง และเป็นนักโทษแหกคุกนั่นเองเนาะ นักโทษแหกคุกนั่นที่นี่หันก็คือออกมา อ่า ออกมาแล้วก็ออกมาแต่เพิ่นยังมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ อ่า ไปออกกำลังกาย ไปฟิตเนส อ่า ไปโชว์เล่นกล้ามเล่นอะไรตั้งเยอะแยะนะคะ คืออันนี้ก็คือเห็นรูปเนาะ เห็นรูปในโซเชียลนะคะ ทุกคนในโซเชียลเนาะ นี้จะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าแพรวาพูด พูดไม่จริงนะ ไม่ใช่นะคะ อ้าวไหนแล้วหายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาให้ คือแบบ โอ้โห คือแบบอยู่ได้ขนาดใดอิหยังประมาณนี้นะทุกคน คือแบบทั้งที่แบบว่าปล้นฮ้านทองฮ้านหยังมายังบ่พอ ยังมาปล้นอ่าร้านอิหยังต่างๆอีกเนาะ เนาะทุกคน เพื่อนทั้งที่เพื่อนน่ะไปออกกำลังกงกำลังกายนะคะ ไปฟิตเนสอะไรต่างๆนานา และบ่มีการอิหยังกันเลยนะคะ อันนี้คือบ่ต้องมาว่าให้นะคะ ทุกคน คือเห็น คือเว้าไปตามภาพนะคะ เว้าไปตามอ่าสิ่งที่เห็นนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะไปออกกำลังกายไปฟิตนกฟิตเนสกัน โอ้โห ฟิตกล้ามซะแบบอื้อหืออลังการงานช้างมากนะคะ ทุกคน แต่ทำไมพอเรามาเจอตัวจริงแล้วทำไมอืมมันไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือและคอมเมนต์ที่ดุเดือดนะคะ อันนี้คือจะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ให้ เอฟ ซี ได้ฟังนะคะ คือคอมเมนต์นี้มันมันรู้สึกเจ็บจี๊ดมากนะคะ ทุกคน คือเจ็บจี๊ดแนวไหนเนาะ เพิ่นว่า อ่า เพิ่นว่าตำรวจ อ่า คอมเมนต์เนาะ ทุกคน คอมเมนต์จากพี่น้องคนลาว เพิ่นบอกว่าตำรวจไทยกะฮักหนากันโพด จับได้ไวว่าแท้ นะทุกคนจับได้ภายในบ่ทันได้ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งที่โจรคนนี้หันปล้นฮ้านทองมาแล้วสี่เทื่ออยู่ในประเทศลาว และ ห้าเดือนยังบ่อิหยังเลยนะทุกคนแต่ว่าพอข้ามมาไทยปุ๊บอ่าจับได้ปั๊บเลยโอ้โหขอชมเชยนะคะอันนี้ก็เลยเป็น อ่า เป็น ความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆเนาะจ้าว่าเป็นหยัง คนลาวถึงกับลำแทบจะบ่ทันเพราะว่า คือคนลาวเฮาเชื่อมั่นเสมอนะคะทุกคนว่าอ่าการที่ผู้ใดเฮ็ดผิดแม่นบ่เฮาก็ต้องว่าไปตามความผิดชื่นชมเนาะขอชื่นชมขอย่องย่อเนาะทุกคนพนมมือสิบนิ้วอ่าสิก้มกราบเลยก็ว่าได้นะคะต้องขอขอบคุณเนาะหลายๆเด้อเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยเนาะจากที่เพิ่นได้จับกุมคนร้ายคนนี้ได้ที่ปล้นทองนะคะถึงว่าจะมีการชดเชยหยังก็แล้วแต่หรือว่าเสียในการที่ว่าจะมีเจเพื่อนเนาะทุกคนเจนางของเฮานั่นเองนะคะทุกคนที่หลายๆคนหลายๆท่านก็สิฮู้อยู่แล้วว่าเพื่อนเป็นคนใจดีใจสปอร์ตนะคะเป็นคนที่รวยแล้วก็รวยทั้งเงินทองรวยทั้งน้ำใจประกาศว่าถ้าผู้ใดจับโจรคนนี้ได้จะมอบเงินให้ด้วยเงินกีบในราคาร้อยล้านบาทค่ะตีเป็นเงินบาทไทยกับประมาณ สองแสน นั่นเองนะคะทุกคนและกระท่องหาสิบสี่บาทก็สิบ่เอานะคะทุกคนก็สิมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ว่าเออ อ่าในมองความเป็นจริงว่าก็สิมีอ่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็มีอ่ามาคอมเมนต์ว่า ก็อยากจะอ้อนวอนเนาะอยากให้อ่าเจ้าหน้าที่ทั้งฝั่งไทยอ่ะบ่ต้องรับเงินอ่าหรือว่าบ่ต้องเอารับรางวัลจากเจ้าของที่เพิ่นถือปล้นถือลักขโมยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเราก็ว่าไปเรื่องตามความเป็นจริงเนาะทุกคนในเมื่อเจ้าของร้านเต็มใจจะให้เราก็น้อมที่จะให้นะคะทุกคนในฐานะที่แพรวาเป็นคนหนึ่งแพรวาก็คิดว่าเออในเมื่อเจ้าของร้านเขาเต็มใจที่จะให้ในการ สิ่งตอบแทนนะคะทุกคน เราก็ให้ไปเลยถ้าเป็นแพรวานะแพรวาก็ให้ ให้เพราะว่ามันได้ความสะใจและมันได้ เอาคนที่ไม่ดีเข้าคุกไปทุกคนเราพร้อมที่จะเสีย เสียเงินไม่ว่าแต่อย่าให้เสียหน้านะคะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงเลยเราให้ไปเลย นี่แหละแล้วเขาก็ทำได้จับได้ด้วยอันนี้ก็ตึงขอชื่นชมเนาะอันนี้ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนก็ต้องขอชื่นชมเนาะตำรวจลาวนำเด้อเนาะที่เพิ่นก็ยังมีความ กระตือรือร้นแล้วก็มีความพยายามนะคะทุกคนถึงว่าสิยังจับบ่ได้ก็แล้วแต่เนาะแต่เพิ่นก็ก็เชื่ออยู่แอบแอบเชื่อในใจนะคะทุกคนว่าแอบมีความเชื่อมั่นเนาะว่าเพิ่นก็คือสิมีความพยายามอยู่แล้วนะคะทุกคนแต่ว่าอ่าคนหลายมันเก่งโพดเนาะเก่งถึงขนาดว่า ปล้นมาแล้วสี่เทื่อ ยังบ่สามารถที่จะ อ่ายังรอดมาได้บอกง่ายๆซะค่ะทุกคนเนาะก็จนกระทั่งเพิ่นมาอ่า ตกอยู่ทางประเทศไทยนั่นเองนะคะตำรวจไทยก็จัดการซะโอ้ยยินดีหลายนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆที่อยากจะนำมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนอกจาก อี พี นี้นะคะ คลิปนี้คำพูดคำจาหรือว่าคำบอกคำจาอันใดที่บ่สมควรบ่เหมาะสมนะคะ มีทั้งเจตนาและไม่ได้เจตนาตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านหรือว่าท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ มีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้าขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ไปแล้วก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อสวัสดีค่ะ